สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ทีมชาติไทยเฮเลสเตอร์ซิตี้ทีมดังพรีเมียร์ลีกอังกฤษไฟเขียวปล่อยตัวธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรแข้งดาวรุ่งวัย ยี่สิบเอ็ด ปี นักเตะในสังกัดให้มาร่วมทัพช้างศึกเพื่อลุยฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม จี รอบ สอง ที่ ยู เอ อี แล้ว ความเคลื่อนไหวของทัพช้างศึกในการเตรียมทีมในการเข้าสู่ศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม จี รอบ สอง ในสามนัดที่เหลือที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ โดยนักเตะชุดแรกกับชุดสองแยกกันเข้าแคมป์เก็บตัวเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และจะตรวจหาเชื้ออีกครั้งในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมหากผลเป็นบวกต้องแยกออกไปถ้าผลเป็นลบก็เตรียมเดินทางไป ยู เอ อี ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ ล่าสุดนายพาทิตย์สุภพงศ์เลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า สำหรับนักเตะสามรายที่เล่นอยู่ในต่างประเทศคือเจชนาธิปสงกสินอุ้มธีราทรบุญมาทันรวมไปถึงเจ้ากันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร เมื่อเสร็จภารกิจจากสโมสรจะบินไปสมทบกับทีมที่ ยู เอ อี ตามที่ฟีฟ่าเดย์ โดยคอนซาโดเร่จะเตะเจลีกนัดสุดท้ายก่อนพักในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมส่วนมารินอสจะเตะวันที่ สามสิบ พฤษภาคมขณะที่ธนวัฒน์นั้นเลสเตอร์แจ้งมาแล้วยินดีปล่อยนักเตะมาร่วมทีมชาติไทยหลังเกมพรีเมียร์ลีกในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมซึ่งจะพบกับสเปอร์ดังนั้นเจ้ากันก็จะมาร่วมทัพช้างศึกก่อนชนาธิปและธีราทรมีเวลาซ้อมกับรุ่นพี่พอสมควร ชนาธิปสงกสินยืนยันเข้าร่วมทัพช้างศึกทีมชาติไทยในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียในรอบแบ่งกลุ่มที่ ยู เอ อี โดยก่อนหน้านี้รุ่นพี่ทีมชาติไทยอย่างธีราทรบุญมาทันได้ประกาศถอนตัวออกจากทีมชาติไทยไปแล้วก่อนหน้านี้ หลังจากทางสมาคมฟุตบอลได้ประกาศกรณีที่ธีราทรบุญมาทันขอถอนตัวที่จะบู๊คัดบอลโลกที่ ยู เอ อี นั้น ล่าสุดมีแหล่งข่าววงในยืนยันว่าเจชนาธิปแนวรุกตัวเก่งจากคอนซาโดเรซัปโปโลยืนยันพร้อมเข้าร่วมทัพช้างศึกในศึกคัดบอลโลกเป็นที่แน่นอนแม้จะอยู่ในช่วงปรับสภาพร่างกายหลังมีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าในการที่บุกไปเสมอกับชนันเบมเบเล่ ศูนย์ศูนย์ ส่วนรายของธีราทรบุญมาทันแบ็กซ้ายตัวเก่งของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสที่เพิ่งถอนตัวจากทีมชาติจากสถานการณ์อันน่ากังวลหลังจากญี่ปุ่นมีการยกระดับการป้องกันและกำหนดกักตัวไว้ สิบสี่ วันทำให้เจ้าตัวจะกลับมาเล่นให้กับทีมชาติไทยในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกครั้งนี้เป็นไปด้วยความยากลำบากรวมไปถึงสาเหตุสำคัญเนื่องจากเจ้าตัวจะกลับไปยังต้นสังกัดไม่ทันตามกำหนดเดิมซึ่งส่งผลกระทบต่อโยโกฮาม่าเอฟมารินอสที่กำลังลุ้นแชมป์เจลีกในปี สองพันยี่สิบ สิบเอ็ด ส่วนทีมชาติไทยมีกำหนดเดินทางไป ยู เอ อี ช่วงกลางดึกวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม พร้อมกับมีโปรแกรมอุ่นเครื่อง สอง นัด ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมพบกับทีมชาติโอมาน และวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมพบกับทีมชาติทาจิกิสถาน มหกรรมกีฬาแห่งอาเซียนหรือกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด ที่เวียดนามจะเป็นเจ้าภาพในระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกาถึง สอง ธันวาคม ท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จนทำให้หลายฝ่ายกังวลว่าเจ้าภาพจะจัดการแข่งขันได้หรือไม่ เนื่องจากสถานการณ์ในเวียดนามยังมีการระบาดอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดคณะมนตรีซีเกมและฝ่ายจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด ได้ประชุมกันผ่านทางออนไลน์ ซึ่งผลการประชุมเจ้าภาพเวียดนามได้แจ้งถึงความพร้อมในการจัดการแข่งขัน รวมถึงมาตรการความปลอดภัยด้านสาธารณสุข เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ดังนี้ ผู้แทนเวียดนามแจ้งให้ทุกชาติที่ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันซีเกม ต้องดูแลนักกีฬาของแต่ละชาติด้วยการกักตัว สิบสี่ วัน หรือ ยี่สิบเอ็ด วันก่อนเดินทางเข้าเวียดนาม โดยทางนักกีฬาและเจ้าหน้าที่จะต้องผ่านการฉีดวัคซีนคนละสองเข็มแล้ว ซึ่งหากพบว่าไม่ทำตามระเบียบที่แจ้งไว้ เวียดนามจะให้บุคคลเหล่านั้นกลับประเทศทันที แม้จะร่วงตกรอบในศึกคัดบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม จี ไปแล้วสำหรับทีมชาติอินโดนีเซีย ภายใต้การคุมทีมของชินแตยังกุนซือชาวเกาหลีใต้ หลังลงสนาม ห้า นัดยังไม่มีคะแนน แต่พวกเขายังคงเต็มที่ในอีก สาม นัดสุดท้าย หลังเดินทางถึง ยู เอ อี เป็นทีมแรกในกลุ่ม จี ตั้งแต่วันจันทร์ที่ สิบหก พฤษภาคมเป็นต้นมา ล่าสุด สมาคมฟุตบอลอินโดนีเซียได้เผยความเคลื่อนไหวการฝึกซ้อมวันที่ สอง ผ่านทางเว็บไซต์หลักของสมาคมหลังจากวันแรกที่เดินทางมาถึง ยู เอ อี ได้ลงซ้อมที่ชายหาดทันที เพื่อปรับสภาพร่างกายและความคุ้นชินกับสภาพอากาศ ตามรายงานระบุว่าโค้ชชินแตยังให้ความสำคัญพาลูกทีมลงซ้อมต่อเนื่อง โดยตอนเช้ายังคงฝึกซ้อมที่ชายหาด และช่วงบ่ายได้ลงสนามซ้อมเป็นครั้งแรก ภายในสนาม เจ เอ Center of Excellence and Shooting Club Dubai คอมเพล็กซ์ของโรงแรมดังกล่าวที่ทีมชาติชาวอินโดนีเซียพักอยู่ จนถึงตอนนี้นักเตะได้ติดตามการฝึกซ้อมจากโค้ชเป็นอย่างดี โดยทางโค้ชชินแตยัง ยังคงหวังว่าผู้เล่นจะปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับอุณหภูมิที่ร้อนมาก เพราะตอนนี้อุณหภูมิที่ดูไบอยู่ประมาณ สามสิบแปด องศาในทุกวัน สำหรับอินโดนีเซีย วางคิวรับแข้งกับอัฟกานิสถานในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ต่อด้วยการดวลกับโอมานในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ก่อนจะเข้าสู่โปรแกรมคัดบอลโลกวันที่ สามถึงสิบห้า มิถุนายนนี้ โดยจะพบกับทีมชาติไทยในวันที่ สาม มิถุนายน ณัฐวุฒิสุขสุ่มดาวยิงจากทรูแบงคอกยูไนเต็ดประกาศพร้อมยิงประตูช่วยทีมชาติไทยในศึกคัดบอลโลกโซนเอเชีย กองหน้าจากแข้งเทพทรูแบงคอกยูไนเต็ดทีมดังแห่งศึกไทยลีกพร้อมยิงประตูพาทีมทัพช้างศึกผ่านรอบคัดเลือกโซนเอเชียสามเกมกับอินโดนีเซีย ยู เอ อี และมาเลเซีย โดยทีมชาติไทยกลุ่มสองตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นลบจากนั้นได้เริ่มลงฝึกซ้อมตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมณแคมป์บุรีรัมย์บางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ ล่าสุดณัฐวุฒิสุขสุ่มที่ทำไป สิบสอง ประตูในศึกฟุตบอลไทยลีกให้กับสโมสรต้นสังกัดออกมากล่าวว่า ความพร้อมส่วนตัวถือว่าฟิตเต็มที่ครับ ตอนนี้พยายามรักษาสภาพร่างกายตามโปรแกรมที่โค้ชวางไว้เพื่อรอรวมตัวเพื่อลงซ้อมแท็กติก ฟอร์มการเล่นเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาทำให้มีความมั่นใจมากขึ้นเพราะได้ลงเล่นต่อเนื่องและเล่นในสไตล์ที่เราถนัดส่วนการมาเล่นทีมชาติจะพยายามเรียนรู้และทำตามที่โค้ชต้องการเพราะยังถือว่าผมยังใหม่สำหรับทีมชาติชุดใหญ่ เป้าหมายอยากติดทีมชาติไทยไปเล่นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกจะพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเพื่อทีมชาติไทย ส่วนตัวเสียดายที่พี่มุ้ยธีรศิลป์ถอนตัวเพราะเขาเป็นกองหน้าเบอร์หนึ่งของไทยผมมีเขาเป็นแบบอย่างและหวังจะเดินตามรอยเขาให้ได้หากได้โอกาสลงสนามเป็นตัวจริงหรือสำรองจะพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดและยิงประตูให้กับทีมชาติให้ได้ อยากให้แฟนบอลชาวไทยช่วยส่งกำลังใจเชียร์พวกเราด้วยพวกเราทำงานหนักกันเต็มที่ทุกคน ส่องกองหน้าเป้าโต๊ะเล็กช้างศึกในวันที่ไม่มีชื่ออาร์มสุภวุฒิเถื่อนกลางดาวยิงเบอร์หนึ่ง ปลายเดือนพฤษภาคมต่อเนื่องถึงกลางเดือนมิถุนาแฟนลูกหนังชาวไทยมีโปรแกรมให้เชียร์ทัพช้างศึกถึงสองรายการ เริ่มจาก ฟุตซอลทีมชาติไทยที่มีโปรแกรมเตะรอบเพลย์ออฟโซนเอเชียแย่งตั๋วไปลุยศึกฟุตซอลชิงแชมป์โลก พบกับทีมชาติอิรักในวันที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบห้า พฤษภาคม จากนั้นเป็นคิวของฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่จะลงเล่นในศึกคัดบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียใน สาม นัดระหว่างวันที่ สามถึงสิบห้า มิถุนา แน่นอนทั้งสองรายการล้วนมีความสำคัญ โดยเฉพาะกับทัพโต๊ะเล็กช้างศึกซึ่งหากผ่านด่านอิรักไปได้ก็จะได้ไปลุยฟุตบอลโลกฉบับโต๊ะเล็กทันทีถือเป็นการได้โชว์ฝีเท้าในระดับโลกเป็นสมัยที่หกติดต่อกัน โดยแม้ทีมชาติไทยชุดนี้จะไม่มีดาวยิงเบอร์หนึ่งอย่างสุภวุฒิเถื่อนกลางที่ติดรับใช้ต้นสังกัดในศึกฟุตซอลลีกญี่ปุ่นแต่ก็จะมีหน้าเป้ารายอื่นที่สามารถทดแทนกันได้จากการประกาศรายชื่อ สิบสี่ คนสุดท้าย ซึ่งกุนซือสเปนอย่างปูปิสได้ใส่ชื่อกองหน้าในทีมชุดนี้ไว้สามคนจะเป็นใครบ้างไปดูกันครับ หนึ่ง มูฮัมหมัดอุสมานมูซา ความหวังใหม่ของทัพฟุตซอลทีมชาติไทยที่กูรูฟันธงเหมือนกันว่านี่คือว่าที่ดาวยิงเบอร์หนึ่งทีมชาติในอนาคต ดาวยิงลูกครึ่งไทยกาหน้าสร้างผลงานโดดเด่นทั้งในระดับสโมสรและทีมชาติมาตลอด สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมา โดยเจ้าเม็ดติดทีมชาติชุดใหญ่ตั้งแต่อายุเพียง สิบแปด ปีแต่มาแจ้งเกิดเต็มตัวในรายการฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย ยู ยี่สิบ เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ที่ช่วยให้ทัพฟุตซอลโต๊ะเล็กจูเนียร์คว้าอันดับสามมาครองก่อนก้าวมาเป็นตัวหลักในทีมชุดใหญ่อย่างเต็มตัว พร้อมกันกับคว้าแชมป์ฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียน สี่ สมัย พ่วงด้วยตำแหน่งดาวซัลโว สอง สมัย นอกจากนี้ยังติดหนึ่งในสิบนักฟุตซอลดาวรุ่งยอดเยี่ยมของโลก สี่ ปีติดต่อกัน จุดเด่นของเจ้าตัวก็คือรูปร่างสูงใหญ่แข็งแรง เก็บบอลบังบอลได้อย่างเหนียวแน่น บวกกับมีจังหวะการจบสกอร์ที่เด็ดขาด นอกจากนี้สิ่งที่เขาพัฒนาขึ้นมาก็คือ การวิ่งไล่แย่งฉกจากกองหลังคู่แข่งจากเท้าเข้าไปทำประตู โดยฤดูกาลล่าสุดในสีเสื้อของ พี ที ที Blue Wave ชลบุรี เขาก้าวมาเป็นกำลังสำคัญในการทวงแชมป์บัลลังก์ฟุตซอลลีกสมัยที่ สิบ โดยการซัด ยี่สิบสาม ประตู คว้าตำแหน่งรองดาวซัลโวของลีก พร้อมกันนี้ยังได้รับคัดเลือกให้คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลไปครองอีกด้วย